คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus นะสวัสดีน้องแอน
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
นะฮะก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันก็จะมีทั้งเจหวีมีทั้งสาวแอนแล้วก็มีน้องลูกนัด5
ใช่
บาท10 บาทวันดีคืนดี น้องเนยโลกชังมันก็แล้วแต่มันก็จะโผล่มา
อ่า สับเปลี่ยน
สับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน มาว่ากันถึงโอ้โหยาวเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ย
นี่เอามาเป็น
น่า
นี่
น่าจะห้าเรื่องได้อะพี่
จริงปะเนี่ย
แต่หนูตัดทอนมาหนึ่งเรื่องก่อน วันนี้
พูดไปเรื่อย เรื่องจากเมล
เรื่องจากเมลนะคะเรื่องจากเมลวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของคุณตุ๋ยค่ะ
เชิญ คุณตุ๋ย
ใช่ชื่อเรื่องว่าหม่ำสยอง
หม่ำ
ใช่ค่ะ
สยอง
ใช่ค่ะ
หม่ำที่แปลว่ากิน
หม่ำเนี่ยจะเป็นอาหารของอีสาน
อ๋อหม่ำเมืองพล
ใช่แล้วค่ะ
เอ้ย
ที่แบบ
หม่ำเนื้อ
ดำๆใช่ออกดำๆหน่อย
กินกับพริกนะ ขิงดองนะ อ่ะเชิญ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 ครับผมหม่ำสยอง
อ่ะได้ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะหม่ำสยองเนี่ยมันจะไปกระทบเรื่องเกี่ยวกับของกินเขาป่ะ
โอเค ไม่ไม่ค่ะไม่
ไม่นะไม่ได้ไปเอาเนื้ออะไรที่มันแปลกประหลาดมา
ไม่ค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นจะได้บอกคุณผู้ชมผู้ฟังก่อนว่าอันนี้มันเป็นเรื่องเล่านะ
มันเป็นเรื่องเล่าค่ะ
นะครับอ่ะฟังก่อนเดี๋ยวค่อยมาสรุปกัน
อ่า ค่ะ
เชิญ
โอเคค่ะ เรื่องนี้ค่ะ เป็นเรื่องของเพื่อนของคุณตุ๋ยเนี่ยเล่าให้ฟัง
อืม อืม
ชื่อว่าคุณกรณ์
อืม
เรื่องนี้ค่ะ คุณกรณ์ก็ ย้อนกลับไปประมาณ6 ปีที่ผ่านมา
ครับ
คุณกรณ์เนี่ยเป็นเซลล์ เซลล์ส่วนมากก็จะเจอเรื่องอะไรแบบเนี้ยอยู่ตลอดอยู่แล้ว
อืม
เซลล์ย้อนกลับไปเมื่อ6 ปีเนี่ย สถานการณ์แถวๆนั้นนะคะก็คืออยู่ต่างจังหวัด
อืม
อยู่ที่โคราช
ครับ
นะคะ ตอนนั้นน่ะทางบริษัทของคุณกรณ์ก็ได้ให้คุณกรณ์เนี่ยไปเปิดตลาดใหม่
อืม
อยู่จังหวัดใกล้เคียง
ครับ
คุณกรณ์ก็ แบบตื่นเต้นมากๆเลยจะได้ไปเปิดตลาดแล้วก็ตะเตรียมข้าวของแล้วก็โทรนัดโรงแรม
อืม ครับ
คืนนั้นเนี่ยคุณกรณ์ก็ขับรถไประหว่างทางที่คุณกรณ์ไปเนี่ยค่ะ มันจะแบบมืดๆแล้วก็แบบไฟไม่ค่อยมีเพราะว่าถนนแถวๆนั้นเนี่ยมันจะแบบเหมือนเป็นต่างจังหวัดนะคะพี่
อืม ครับ
คุณกรณ์ก็ปวดเยี่ยวมากๆอ๋อปวดฉี่
อืมปวด ปวด ปวดปัสเออปวดฉี่ก็ได้
อ่ะขอโทษค่ะขอโทษนะคะ
<laughs> เออไม่เป็นไร
คุณกรณ์ก็รู้สึกว่าปวดฉี่
ภาษาชาวบ้านแหละ
ค่ะ
ปวดเยี่ยว
คุณกรณ์ก็รู้สึกปวดฉี่มากๆเลยค่ะก็เลยแบบมองที่
ครับ อืมอืม
GPS
เออเออ
อ่ะ พอมองไปที่ GPS เนี่ยประมาณ5 กิโลได้
อืม
คุณกรณ์ว่าโอ้อั้นคงไม่ไหวแน่ๆเลย
ครับ
ก็เลยจะหาที่แวะข้างทาง
อืม
แต่ว่าสองข้างทางมันก็มืดเนาะก็เลยจะหาที่แบบสว่างๆที่มีเสาไฟอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
คุณกรณ์ก็เลยไปสะดุดเห็นว่าเอ้ยตรงนี้มีเสาไฟแล้วก็เป็นเพิงร้านขายหม่ำ
อืม
แต่ว่าร้านขายหม่ำเนี่ยมันจะเป็นแบบพอขับเข้าไปใกล้ๆเป็นร้านขายหม่ำร้าง
อืม
คุณกรณ์ก็โอเคอย่างนั้นก็เดี๋ยวฉี่แถวๆนี้แล้วกัน
จัดตรงนั้นเลยเหรอ
จัดตรงนั้นเพราะว่ามันก็แบบอันไม่ไหวแล้วแล้วก็เป็นผู้ชาย
เออ อืม
คิดว่าแบบยิงกระต่ายแป๊บเดียว
ครับ
ก็เลยแบบยกมือขอเยี่ยวนิดนึงโอ้ยขอฉี่นิดนึง ขอโทษทีค่ะพี่
เออเออเออภาษาชาวบ้าน
ภาษาชาวบ้านโอเค
เออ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 ครับ
อ่อนไม่ได้
เชิญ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 
ค่ะจากนั้นเนี่ยคุณกรณ์ก็ทำภารกิจเสร็จแล้วก็
อืม
กลับไปที่โรงแรม
อืม
คุณกรณ์ก็แบบอาบน้ำแล้วก็นอน
อืม
คืนนั้นคุณกรณ์ก็ฝันเลยเห็นว่ามีชายแก่คนหนึ่ง
ครับ อืม
ถือหม่ำมาแล้วบอกว่าอือหือ มึงไม่ซื้อของกูมึงยังไม่
อ่า
ฉี่ใส่กูอีก
เออ
คุณกรณ์ก็ตกใจเพราะว่าคุณกรณ์ก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีเท่าไหร่
อ่า ครับ
คุณกรณ์ก็เอ้ย ลุงคนนี้ตาคนนี้เป็นอะไรเนี่ย
อืม
แล้วเขาก็เลยให้ข้อเสนอว่า มึงอะอยากขายดีปะล่ะ
อืม
อ้าวให้ข้อเสนอเฉยเลย
ครับ
ถ้าอยากขายดีนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงเอาแบบธูปหนึ่งดอก
อืม
แล้วก็บุหรี่หนึ่งมวนเนี่ยไปจุดใต้ต้นไม้ให้กู
อ่า ธูปหนึ่งดอก
ใช่ค่ะ
อันนี้ไหว้ผีนะ
ใช่
เออ
ลุงเสนอเองเลย
เออ
จากนั้น คุณกรณ์ก็ ตื่นขึ้นมา
อืม
ตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณตี 5แล้ว
ครับ
คุณกรณ์ก็อุ้ย อะไรอ่ะอาจจะแบบคิดมากไปเอง
อืม
ก็เลยเก็บเอามาฝัน
ครับ
จากนั้นค่ะคุณกรณ์ก็ไปพบลูกค้าที่ได้นัดไว้
อืม
แต่วันนั้นนะคุณกรณ์ขายไม่ดีเลย
ครับ
ปิดดิวไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ส่วนคุณกรณ์ว่าโอ้โหแบบนี้อายแน่ๆ
อืม
เพราะว่านายอุตส่าห์ให้มาแบบเปิดพื้นที่เองเลย
ครับ
คุณกรณ์ก็เลยคิดไปคิดมาหาวิธีต่างๆนานาว่าจะทำไงดี
อืม
ก็เลยนึกถึงคุณตาคนนั้น ก็เลยเชื่อ ว่าทำมันก็ไม่เสียหายอะไรหรอก
เออ
ก็เลยไปจุด
ครับ
พอตื่นเช้าขึ้นมา เหมือนแจ็คพอตเลยค่ะ
ครับ
ลูกค้าซื้อเกินคาด แบบได้แบบโบนัสเยอะๆๆๆเลย
เอ้ย อ่า
คุณกรณ์ก็โอ้โหลุงคนนี้นี่น่าจะมีจริง
ครับ
แต่ก็ไปปล่อยเหอะแล้วก็ลืมไป
อืม
คุณกรณ์ก็หอบเงินโบนัสที่ว่าปิดยอดได้เยอะๆเนี่ยกลับไปที่จังหวัดโคราช
ครับ อืม
ค่ะแล้ว3 วันให้หลังเนี่ยคุณกรณ์ก็ฝันอีก
อืม
เป็นคุณตาเจ้าเดิมมา
ครับ
ถือหม่ำมาอีก
อ่า
แล้วบอกว่าเป็นไงล่ะเชื่อกูได้ดีทุกราย
เออ
คุณกรณ์ ก็ได้ดีอยู่นะคุณตา
ครับ
แต่ว่ากูอะหนาวมากเลยอะ
อืม
แล้วกูก็หิวด้วยทำศาลให้กูหน่อยแล้วกูขอมาอยู่ด้วย
อุ้ย
คุณกรณ์ก็เฮ้ยตามาอยู่ด้วยได้ไงอะเราไม่รู้จักกัน
เออ เออ
ไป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 ที่อื่นตาไป
ครับ
โอ้โหไอเนรคุณ เดี๋ยวกูเนี่ยจะทำให้มึงตกต่ำ
อืม ครับ
มึงเนี่ยคอยดูนะ
อืม
จากนั้นก็หายไป แต่น่าจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คุณกรณ์ก็รู้สึกแบบแย่
อืม
ตกต่ำลงเรื่อยๆ
ครับ
แฟนก็ทิ้ง
หลังจาก ครั้งนั้นน่ะเหรอ
หลังจากที่ใช่ค่ะ
เออ
ในระยะเวลา2 เดือนคุณกรณ์ก็แบบแย่มากรถก็โดนยึด
เออ ครับ
ทุกอย่างจากหน้ามือเป็นหลังมือ
อืม
คุณกรณ์ก็โหทำไงดีเป็นเพราะว่าไม่ได้ตั้งศาลหรือเปล่า
ครับ
คุณกรณ์ก็ได้ยินเสียงแว่วๆจากนอกบ้านด้วย
อืม
ว่าแบบไอ้เนรคุณ
ครับ
แล้วก็กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย
อา
ก็คือคุณตาคนนั้นก็หลอกหลอนเพราะเข้าบ้านไม่ได้
อืม
เพราะเหมือนให้คุณแล้วอะ
ครับ
แล้วก็แบบเหมือนผิดสัญญากับแก
อืม
คุณกรณ์ก็เลยจิตตกมากก็เลยแบบอย่างนั้นต้อง ไปสังสรรค์กับเพื่อนสักหน่อย
ครับ
เหมือนแบบย้อมใจ
อืม
ก็เลยโทรไปหาเพื่อนว่าเดี๋ยวฉันอะจะไป สังสรรค์ด้วยนะ
ครับ
บ้านเพื่อนเนี่ยจะอยู่ห่างจากบ้านของคุณกรณ์ประมาณ100 เมตรได้
อืม
คุณกรณ์ก็คืนนั้นคุณกรณ์ก็ปิดประตูบ้านแล้วก็เดี๋ยวนอนที่บ้านเพื่อนด้วยดีกว่า
ครับ
จากนั้นระหว่างทางที่คุณกรณ์เดินไปมันก็จะผ่านต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง
อืม
แล้วคุณกรณ์ก็ก้มหน้าก้มตาเดิน
อืม
แต่ก็มีเสียงของคุณตาคนหนึ่ง บอกว่า ซื้อหม่ำไหมหนุ่ม
อา
หม่ำอร่อยนะ
ครับ
ขายไม่แพง คุณกรณ์ก็หันไปตามเสียงนั้น ปรากฏว่าเป็นคุณตาที่คุณกรณ์ฝันอยู่ตลอด
อา
บอกหุยตา มาถึงขนาดนี้เหรอคุณกรณ์ก็กลัวก็สั่นใหญ่เลย
อา อา
จากนั้นคุณตาก็ใช้มือแหวกท้องของตัวเอง
ครับ
แล้วก็ดึงไส้ออกมา
เฮ้ย
เลือดก็เต็มไปหมดเลย
ครับ
แล้วก็ยื่นให้คุณกรณ์บอกว่า
อา
ไอ้เนรคุณ
อา
มึงตาย
ครับ
จากนั้นคุณกรณ์ก็หลับหูหลับตาวิ่ง แล้วก็ไปสะดุดอะไรล้มสักอย่าง
อา
หัวคุณกรณ์เนี่ยมึนมากๆเลย
ครับ
แล้วคุณกรณ์ก็แบบลืมตาขึ้นมาอ๋อชนเสาไฟ
อืม
แล้วตอนนี้คุณกรณ์ก็แบบลองหันไปหาคุณตาดู คุณตาก็มาอยู่ตรงหน้า แล้วก็เอาไส้นั้นน่ะพันคอคุณกรณ์
อืม
แล้วก็ดึงคุณกรณ์ขึ้นมาแล้วก็บอกคุณกรณ์ว่ากูจะเอามึงไปอยู่ด้วยไอ้เนรคุณ
ครับ
จากนั้นคุณกรณ์ก็ สลบไปเลย
อืม
ค่ะแล้วตอนนี้เพื่อนของคุณกรณ์เนี่ยก็มาเจอคุณกรณ์เพราะว่ามาตามคุณกรณ์เพราะคุณกรณ์ไม่
อืม
แบบหายไปนานนะพี่
ครับ
ก็เลยแบบพาไปโรงพยาบาลหัวน่ะแตกเย็บ15
อืม
เข็ม
อื้อฮือ
จากนั้น คุณกรณ์ก็เลยปรึกษาเพื่อนว่าต้องไปหาพระแล้ว
ครับ
ว่าคุณตาคนนี้เล่นเองหนักมาก
อืม
จากนั้นพระก็เลยบอกคุณกรณ์บอกว่าอย่างนั้นต้องไปขอขมาเพราะเองไม่ผิดสัญญากับเขาเขาให้แล้วเองก็
ครับ
ไม่เอาเขามาอยู่ด้วยอ่ะ
อืม
จากนั้นคุณกรณ์ก็พา หลวงอะไรนะคะหลวงตา
อืม
ไปที่ ร้านหม่ำล้าง
อาๆๆ
ก็เลยแบบ จัดขอขมาชุดใหญ่แล้วก็
ครับ
เอาผมของคุณกรณ์หนึ่งเส้นเนี่ยเอาเป็นตัวแทนคุณกรณ์
อืม
บอกว่าเนี่ย ก็มาขอขมาแล้วนะ
ครับ
จากนั้นคุณกรณ์ก็ไม่เห็นอะไรอีกเลย
อืม
ค่ะ
เนี่ยคือไปรับ เอาผีมาเลี้ยง
โดยไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวไงรู้อยู่แล้วไงว่าไอ้สิ่งที่เขาบอกให้ทำถ้าอยากขายดีจุดธูปดอกหนึ่งนะครับแล้วก็ลองทำตามนี้ดูแล้วปรากฏว่ามันก็ได้จริงๆแต่พอได้เสร็จปุ๊บมันก็จะมีการต่อรองเพิ่มมาอีกเห็นไหมล่ะ
รู้ตัวใช่ไหม ได้จริง ใช่
เฮ้ยได้ใช่ไหมแสดงว่า ดีดีงั้นขออยู่ด้วยเลยแล้วกัน ซึ่งมันไม่โอเคซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่า
ใช่
เขาจะขอไปมากกว่านี้อีกหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าไอการจุดธูปดอกเดียวเนี่ยคือยังไงมันก็คือการไหว้ผีอันนี้คือตามความเชื่ออยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ฟังเรื่องลักษณะแบบนี้มาโดยตลอดก็คือการที่จะไปนับถือ ผีบรรพบุรุษอันนี้เข้าใจได้แต่จะ ไปไหว้ผีเพื่อที่ไปขอพรจากผีจากไหนก็ไม่รู้แล้วเราต้องคิดถึงผลเสียที่มันจะตามมาด้วย ว่าเขาจะมาทวงคืนอะไรเราบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ ค่ะ
นะฮะเรื่องพวกนี้นะคุณผู้ชมผู้ฟังก็ฟังให้มันเป็นเรื่องเล่าฟังให้มันเป็นเรื่องสนุกสนุกก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะหม่ำสยอง
หม่ำสยอง
ผมคิดถึงเอ๊ะพี่หม่ำก็จะมาทำอะไรสยองอ๋อไม่ใช่
คนละหม่ำค่ะพี่
นึกว่าหม่ำของกินกินอะไรสยองอ๋อไม่ใช่นะฮะหม่ำยังคงเป็น น้ำลายไหลเลย
เปรี้ยวน้ำลายแตกนะคะพี่ตอนเนี้ย
อาหารขึ้นชื่ออยู่นะคราวที่แล้วนี่ที่ไป นครพนม ก็ขับผ่านนะเมืองพลนะแต่ไม่ได้มีโอกาสแวะซื้อเพราะว่า
อืม
เอามาที่บ้านก็กินคนเดียวไงมันต้องเอามาทอดเอามาทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครกิน
มาทำย่าง
นะครับจะเอามาทอดที่นี่ก็ไม่ได้ ลำบากทำไมน้ำลายไหลอ่ะ
ก็ได้นะคะ <laughs> น้ำลายปุค่ะ
ทำไมกลืนน้ำลายดังเอื้อกเลยแอน ไอ้นี่ก็สายกินเนื้อเหมือนกัน หลานขิงนี่ก็กินเนื้อผมก็กินเนื้อออฟฟิศมีใครกินเนื้อบ้างเนี่ย นับคนได้เลยนะมีขิง มีพี่
<laughs> มีหนู
มีแอน
ใช่ค่ะ
ฮิม แค่นั้นนะ
น่าจะแค่นี้
ไอ้โหไอ้เนย
กินทุกอย่างไหมคะ
กินทุกอย่างไอ้นี่น่ากลัว
กินงูสิงไหมคะ
กิน
อ๋อกิน
งูสิงงูกับปะ
กบเขียด
งูเขียวกบเขียดนี่กินเป็นๆนะ
กบก็อร่อยนะพี่
โอ้เป็นๆเลยจับขึ้นมากินเหมือนเรื่องเล่าพี่เอ๋ชบาแก้วอ่ะ
เหมือนยาย อ๋อยายเลย
นะกินอย่างนั้นเลย
จริงๆแล้วยายก็คือเนย
เนยมารับช่วงต่อมาแล้ว เป็นปอบ
แต่พี่เอ๋ไม่ได้เป็นปอบนะ
ไม่ได้เป็นไม่เป็นผีโพง
ไม่ได้ผีโพง
ไอ้เนยก็ไม่ได้เป็นผีโพงแต่เป็นปอบ
ใช่
ไอ้นี่นะไอ้นี่กินทุกอย่าง ไอ้นี่น่ากลัว ล่าสุดไปที่ไปทำบุญกันที่โรงเรียนวัดหัวเด่นไง
ค่ะ
ขากลับแล้วก็มากินกุ้งแม่น้ำกัน
อืม
โหไอ้นี่ไม่ได้เลยนะกุ้งว่างนี่ไม่ได้เลยนะ
จัดหลายตัว ค่ะ
โอ้วางปุ๊บมันยกมันยกมันยกไอ้ตัวนี้ร้าย หัวกุ้ง ตัวกุ้งมันกินหมดนะ ไอ้นี่
กินเปลือกด้วยไหมคะพี่
อันนี้มัน นั่งกินโต๊ะเดียวกับผมไม่ได้ มันยอบแย่งผมกิน
กินไม่ทัน
กินไม่ทันมันไอ้นี่ว่างไม่ได้จริงๆไอ้เนยโลกชังไอ้นี่ก็กินเนื้อเหมือนกันใครกะ
วันนี้พี่แจ็คสั่งพิซซ่าไหมคะ ได้จ่ายตังค์พิซซ่าหรือยัง760 บาท
ไม่ได้สั่ง
อ๋อระวังนะพี่
จะให้เล่นอะไรปอยเป็ดอะไร
เอาเบจีไปปล่อยไป
เห็นแล้วก็ตอนแรกผมก็อะไรวะคืออะไรอ๋อ เขาคงจะอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนั้น นะสงสารไรเดอร์อ่ะ
อืม ใช่ค่ะ
คงจะปวดหัวไม่มีอะไรหรอกมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกแต่มันปวดหัว
จริงๆแล้วหนูว่าน่าจะเป็นเจ๊หวีนะเพราะรองเท้าเจ๊หวีก็มีแบบนั้นหรือเปล่าเป็นไข่มุกอะพี่
มันก็จะพูดอย่างนั้นแหละ มันก็หลอกให้คนไปส่งข้าวแล้วมันก็แกล้งพูดอะไรพูดเพ้อเจ้ออะไรของมันไปเรื่อยอ่ะจริงแล้วมันไม่ได้อะไรหรอกไอ้นี่จะพูดเสียงดังให้ประสาทปวดประสาท
<laughs>
เสียงดังก่อเข้าหูปวดประสาท แล้วก็ไรเดอร์ก็เลือดเส้นเลือดในสมองแตกโป้งเรียบร้อย
เจอเจ๊หวีเข้าไป
เครียด เสียงมันนะ นะฮะอ่ะนั่นคือเรื่องจากเมลที่คุณผู้ชมผู้ฟังส่งเข้ามาที่ theghostradiothailand@gmail.com
ใช่
อย่างที่บอกว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็พิมพ์มาเป็นเรื่องอย่างนี้แหละแล้วก็ส่งมาที่อีเมลของรายการช่วงท้ายรายการนะครับก็จะมีทั้งเจ๊หวีมีทั้งสาวแอนมีทั้งลูกนัด5 บาท 10 บาทมีไอ้เจ้าเนยบ้างแล้วก็มีขิงบ้าง
ไม่มี
ไม่ต้องทำหน้าขนาดนั้นวะไม่ต้องทำหน้าแบบตื่นตระหนกขนาดนั้นนะ
พี่ขิงโดนตลอดเวลา
ไอ้นี่นะมันเป็นคนแบบไม่กลัวอะไรนะคนแบบคนป่าเลยนะกลัวไมโครโฟน
กลัวกล้อง
กลัวไมโครโฟนกลัวกล้อง แบบหน้าซีดอะเอามาแบบโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันยอมต่อยอามันอะเข้ามาไอ้ครับไอ้ขิงอ่านเมลนี่มันต่อยเลย
ให้ <laughs> โหดเกิน
นะครับ หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus